ยุคติดคือที่สองเรามาที่ชมรมคนติดคือประกอบไปด้วยอีเร็วยิ่งกว่าแสง เจมนักวับขี้หลงขี้ลืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่หมีเปาปลาเข็ม ซอซอเกมเมอร์
ก็ง่ายเกิน
กิมจอมพลัง ของพวกเราคือ ชมรมคนติดคือ มาจ้าติดคือก็เป็นเกมอะไรนะ ยิงเอเลี่ยนบนมือถือลื่นๆนะกับเกม XENOWERK ใช่แล้วคล้ายกับเกมมันนั้นเลยอ่ะที่เล่นกับน้องเกมก็ในกิมอ่ะอะไรนะ Alien Swarm อ่ะเออนะครับ
ใช้แบบประหยัด
อืม เฮ้ย เคลียร์ข้างหลังก่อนไหม โดนเอเลี่ยนเกาะหลังอ่ะ
อ่ะ
โอ้ อ้าว โดนเกาะหลังแล้วฮะ เอือ ฟาราไซผัดชื่อ
ไม่นะโดน Xenomorph คุมคุมหน้าไปแล้ว
Xenomorph เอ้ย
โอ้ยกระตุกโหลดแบบภาพน้ำสวยเลยนะ
ก็มันจะเหมือนกันมากเลยแต่นี้ภาพชัดแล้วสวยกว่าลื่นด้วยนะครับ โอเคจะเป็นยังไงนั้น ก็เดี๋ยวไปดูตัวละคร นี่ ตัวละครเราจะมานี่ มีชุดเกราะเลยด้วย อุ้ยอันนี้เหมือนไอรอนแมนเลยอะโอ้โหแจ๋วแจ๋วนะ โอเค พวกปืนก็จะมีทั้งหมดนี้เลยโอ้ยาวไปถึง อาร์ พี จี เลยนะเพื่อนคนโอ้โหมีลูกซองด้วยนะ แจ๋วเลยนะครับ แจ๋วเลยแจ๋วเลย แล้วก็ไปกดเพย์กันเลยนะฮะ กดแท็บเลย นี่วิธีเล่นประมาณนี้ นี่ อือหือ นะครับ เดี๋ยวสำรวจดูรอบๆ <coughs> ก็ไม่มีอะไรนะครับ ใคร Alien Swarm ที่เล่นไปเลย น้องเกมแล้วในกิม เกมมันยากเกินไปนะครับ เกมนั้น อืม อันนี้อะไร อ๋อให้ซื้อ Damage Boost Kill Boost Power Boost แล้วก็ Physics Boost นะครับ อืม ไป เนี่ยครับ เจอเอเลี่ยนแล้ว อืม ยิงเลย โอ๊ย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  ใจเย็นบ่าว อือ นี่ยิง โอ้โห เลือด เลือดจะหมดนะครับ ดูเลือด มีด้านบนบอกนะครับ เลือด ไปครับเพื่อนคน ประตูเปิดแล้วทีละชั้น แสดงว่ามีอะไร ไม่มีนะฮะ อืม วิธีเล่นก็จะต้องทำข้างบนนะครับ ที่เป็นรูปอะไรนิวเคลียร์นะ ให้ครบสามอันนะ แบบเอาให้สีเต็มไปเลย อืม นะครับ ชืบ เจอแล้ว อุ้ย ยังกับ Half-Life เลย โอ๊ยโอ๊ย จะตาย จะตุย อย่าพึ่ง โอ๊ย ถอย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 อย่า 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 อย่าทำฉัน เออ อืม ดีสปาวใหม่เลย เอา ยิง อุ้ยอุ้ย เมื่อกี้อะไรของพวกนายนี่ครับ อาวุธอัปเกรดไปที่เรียบร้อย ชึบ เจอแล้ว โอ้ย อืม ถอยก่อน อืม นะผม แจ๋วเลย ตรงนี้ไม่มีของอะไร drop นะฮะ เพราะตอนนี้สกอร์พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แจ๋วเลย ฮู้ เดี๋ยวลองเดินมาหาตรงนี้ดูนะ เฮ้ย โอ้ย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  อืม มีเปล่า อุ้ย มาแล้ว อืม โอเค ครบหนึ่งแล้วฮะ เหลือสอง เย้ย อืม พันห้าแล้วครับ ว่างในครับ พันห้าพี่ว่างในเลยชิว เย้ย ลองเปลี่ยนเป็นลูกซองนะครับ เอ้า มันเป็นปืนอะไรอ่ะ เอ้า ยิงไม่ได้ ได้ไหนปืนกล <laughs> โอ้ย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  ต้องการกล่องปฐมพยาบาลมีไหมนี่ ดูดิ อ๋อ ปรับมุมกล้องเลยได้ โอ้ยโอ้ย อืม ต้อง ต้องถอยมานะครับ เลือดจะหมดละ อืม ตรงไหนต่อนี่ ชึบ มาตรงนี้ โอ้โอ้ อ่า respawn ใหม่ได้เลย <laughs> respawn เรื่อยๆ น่าจะไม่เสียอะไรนะ เครดิตอะไรที่แบบต้องมีแบบเหรียญชุบ ไม่ใช่นะ <laughs> คือ respawn ชุบได้เลยนะ น่าจะทำได้ตลอด เอาตรงนี้ทางเดิมนี่นะ ฟึบ ถอยมาก่อนนะเพื่อนคน เฮลนะครับ ช่วย ตรงไหนผู้รอดชีวิต ฉันมาช่วยพวกนายแล้ว พวกนายอยู่ไหน นี่ยังขึ้นไม่ได้นะครับ ต้องทำภารกิจให้เสร็จก่อน อืม แป๊บนะ เดี๋ยวเราซื้อบูธดิ ซื้อบูธอะไรยัง อ๋อ ตอนนี้มีสามร้อยสี่ห้านะฮะ เอาเป็น นี่แล้วกัน เออ power ด้วย สองอันพอ อืม ปลดล็อกรางวัลพิเศษ Specialist นะ อ้าว you are my special ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด คนละอัน คนละอัน <laughs> อืม เอานี้ โอ้โห เดินกลับมาทางเดิมทำไม เกมนี้ก็จะเล่นได้ยาวๆเลยนะฮะ มันก็มีหลายด่านด้วยกันเลยนะฮะ แต่การหาเอเลี่ยนอะไรนี่ หายากสักจริงๆ <laughs> สงสัยเอเลี่ยนไปติดคือกันไหนหมดแล้ว ไปติดคือกันที่ไหน จังหวัดอะไร เดือนอะไร พศอะไร ฮะ เป็นคนจังหวัดอะไร <laughs> ผมไม่เข้าใจจริงๆเลย เอเลี่ยนเป็นอะไรกัน เฮ้ย
เฮ้ย ทั้งวันเลยวันเนี้ย
ทั้งวันเลยเนี่ย เอเลี่ยน เอเลี่ยนโผล่มาทั้งวันเลย คุณคุณไหม <laughs> ดูธรรมะธรรมโมบ้างดี
ดูธรรมะธรรมโมบางดีดูปรัชญาคำคม วิถีชีวิตปรัชญา ข่มใจข่มกิเลสตัณหา ดูเป็นบ้างหรือเปล่า
ดูแต่เอเลี่ยน <laughs> อืม เรียบร้อย Objective แล้วนะครับ complete ไปแล้วเมื่อกี้ เออ เดี๋ยวนะ แต่มันยังไม่เต็มมาดิ ต้องให้เต็มสามก่อนดิ ยังไม่เต็มเลย น่าจะไปได้แล้วแหละไป ลองไปขึ้นลิฟต์ดิ ลองดู ลองดู หาก่อน <laughs> หลงทางไม่ใช่หลงเธอ คือ น่าจะทางนี้แหละ เนี่ยทางนี้ เอาเสร็จแล้วเหรอ อ่ะ จบแล้ว โอ้โห ง่ายจัง ก็จะประมาณนี้ อืม ก็จะมีบอกว่า กำจัดเอเลี่ยนไปทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ก็ได้ Survival Bonus ไม่ได้เลย <laughs> Difficult ก็น่าจะเป็นระดับ ไม่ใช่ดิ มันมี หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไร อ่า ลองไปเล่นด่านต่อไปต่อ ฟึบ กดเล่นแบบนี้เลยนะ ฟึบ อ่า ลงลิฟต์มาแล้วนะครับ แม่สาวผมบอล อืม กับปืนกลคู่ใจ พร้อมยิงเอเลี่ยน มาแล้ว มาแล้ว โอ๊ย ต้อง ต้องถอย คือมันแบบหันไปยิงไม่ได้ หันไปยิงแล้วโดนตีแบบนี้ครับ เออ มันก็หันยากนิดนึง ก็โดยรวมก็สนุก เนี่ย ลื่นมากเลย เกมลื่นมาก สนุก นี่เปิดประตู อันนี้น่าจะเป็นทางหนีนะฮะ เรายังไม่เสร็จภารกิจไปก่อน ต้องทำภารกิจให้เสร็จ ฟึบ อืม ถ้าเดินแบบนี้โคมอบเลย นี่มันนี่โคมอบชัดๆ ฮึบ โอ้ย โอ้ย โอ้โห ไปอยู่ใกล้ตรงเนี้ย แก๊สอะจบแล้ว <laughs> ต้องถอย อย่าโดนใช่ปะ ห้าม ห้ามโดนแก๊ส ห้ามโดนแก๊ส โอ้โดนแก๊สแล้วเลือดลดเลย จบละ อันนี้อะไรอ่ะ กดดิ ฟึบ อ้าว objective complete ละ <laughs> เสร็จแล้ว อะไรจัง <laughs> อะไรจะไวจังขนาดนี้ ง่ายจังเลย บอกว่าขากลับไม่มีตัวอะไรดักนะ ฟืบ กำลังจะขึ้นลิฟต์กลับแล้วนะฮะ นี่ทางนี้ ทางนี้ถึงแล้ว ปึ๊บ ขึ้นเลย เอ้ย ลงดิ <laughs> ขึ้นเลยล่ะ เรียบร้อยนะครับ เอาว่าพอแค่นี้ไหม คำตอบคือ อ่ะ continue แล้วก็จบลงเพียงเท่านี้ไปเลย ฮู้ฮู้ ติดคือ
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เมื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับเย่